Hoshizakiは1947年、愛知県名古屋市で創業開始。来年2月で75周年を迎えます。オリジナル製品を持たない企業に飛躍はないをモットーに、製造と販売が一体となって市場を開拓してきました。製氷機シェア世界 No.1、フードサービス機器の leading company となった今も、世界中でチャレンジを続けています。海外ではアメリカ、ヨーロッパ、アジア等に30以上の拠点を持ち、グローバルブランド Hoshizaki として世界60カ国以上で愛用されています。1965年、日本で初めて製氷機が完成、販売を始めました。1981年、製氷機の先進国であるアメリカに Hoshizaki アメリカを設立。言葉や文化の違いをクリアし、品質の良さで販売台数を伸ばしています。その後、ヨーロッパ、シンガポール、中国、インド、ブラジル、東南アジア、トルコの順で世界展開をし、タイでは2015年2月に販売会社として設立。製氷機冷蔵庫を中心にビールサーバーや食器洗浄機も販売しております。営業だけでなく、保守メンテナンスにも力を入れて、タイローカルと日系のお客様に愛用されています。
Hoshizaki จำหน่ายสินค้ามากมายหลากหลายที่ตอบโจทย์งานครัวของธุรกิจตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่นะคะ โดยสินค้าหลักที่มีชื่อเสียง แล้วก็จำหน่ายในประเทศไทยอย่างแพร่หลายก็ได้แก่เครื่องทำน้ำแข็ง ตู้เย็น แล้วก็อุปกรณ์ครัวเชิงพาณิชย์อื่นๆ รวมถึงเครื่องล้างจานด้วยค่ะ เครื่องทำน้ำแข็งของ Hoshizaki นั้นนะคะ มีความพิเศษเฉพาะตัว ทั้งเทคโนโลยีการผลิตน้ำแข็ง รูปทรงที่แตกต่าง และคุณสมบัติของน้ำแข็งที่มีเอกลักษณ์ รวมถึงคุณภาพมันเป็นที่ยอมรับด้วยมาตรฐานญี่ปุ่นด้วย ทั้งหมดนี้นะคะ สร้างความพอใจให้กับผู้ใช้มาอย่างยาวนานเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำแข็งทรงคิ้วสี่เหลี่ยม ทรงเครเซนพระจันทร์เสี้ยว น้ำแข็งป่นแบบ flake หรือนักเก็ต ไปจนถึงเครื่องจ่ายน้ำแข็งแบบ Ice Dispenser ซึ่งมีหลากขนาดหลายรุ่นให้เลือกตามความต้องการค่ะ Hoshizaki มีตู้เย็นหลากหลายรูปแบบนะคะ ที่จะตอบโจทย์ความต้องการการใช้งานในธุรกิจต่างๆ โดยจุดแข็งด้านการทำอุณหภูมิที่มีประสิทธิภาพสูง ให้ช่วงการทำอุณหภูมิที่กว้าง โดยตู้เย็นเนี่ยทำอุณหภูมิได้จนถึง-6 องศาเซลเซียส ส่วนตู้แช่แข็งก็ทำอุณหภูมิได้ถึง-23 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว รวมถึงความแข็งแรงทนทานด้วยวัสดุสแตนเลสสตีลมาตรฐานคุณภาพของญี่ปุ่น ทำให้ตู้เย็นของ Hoshizaki ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เครื่องล้างจานของโฮชิซากินะคะ มุ่งเน้นด้านประสิทธิภาพการล้างที่ทรงพลัง การประหยัดพลังงานที่ผู้ประกอบการให้ความสำคัญ และคำนึงถึงผู้ใช้ให้สามารถใช้งานและดูแลรักษาได้ง่ายค่ะ โฮชิซากิมีโรงงานผลิตครอบคลุมอยู่ในหลายทวีปนะคะ ทั้งอเมริกา ยุโรป และเอเชีย ซึ่งผลิตภัณฑ์สินค้าที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนำเข้าจากฐานการผลิตของโรงงานโฮชิซากิในประเทศจีน อังกฤษ และญี่ปุ่นเป็นหลักค่ะ
ฝ่ายบริการหลังการขายของ Hoshizaki Thailand เรามีบริการหลังการขายที่มีคุณภาพและทีมงานที่มีประสิทธิภาพ เรามีช่างเทคนิคที่มีเครื่องมือที่ทันสมัยในการแก้ปัญหา รวมถึงเรายังมีการจัดอบรมให้กับตัวแทนจำหน่ายของเรา เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาให้กับทางลูกค้าของเราได้ หากลูกค้าท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ของโฮชิซากิสามารถติดต่อได้ที่ Facebook และ LINE @Hoshizaki Thailand ได้เลยครับ